ไนท์
ไหน
อ้าวฝน ฝนดูดิ ผมสั่งกับข้าวที่ฝนชอบทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลย
สารเลว นี่คุณเพิ่งเลิกกับฉันไปไม่นาน คุณก็มีคนใหม่แล้วเหรอ
นี่คุณพูดว่าไงนะ คุณบอกว่าผมสารเลวงั้นเหรอ
ใช่ สารเลว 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 สารเลว
คุณเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นนะ นิสัยของคุณนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยอะ
เอ้า แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงอะคุณก็รู้นี่ ว่าฉันก็เป็นคนเอาแต่ใจแบบนี้แหละ
ความสัมพันธ์ของเราสองคน มันมาไกลเกินกว่าที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ คุณโกหกผม บอกว่าขโมยขึ้นบ้านของคุณ แล้ววันนั้นน่ะ ผมเป็นห่วงคุณมาก ผมยอมเสี่ยงที่จะโดนเจ้านายไล่ออก แล้วทิ้งงานของผมเพื่อไปหาคุณ ผมต้องขับรถไปหาคุณมากกว่า500 กิโลเมตรในชั่วค่ำคืน แต่พอผมไปถึง คุณก็ยิ้ม แล้วคุณก็เอามือของคุณมาลูบหัวผม แล้วคุณก็บอกกับผมว่า ฉันแค่ต้องการรู้เฉยๆ ว่าผมสนใจ แล้วก็เป็นห่วงคุณอยู่ แล้วผมก็รีบขับรถกลับมาที่บริษัทของผม นี่จุ ผมถามอะไรคุณหน่อยสิ นี่คุณคิดว่าเราสองคนน่ะเล่นเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย เพื่อพิสูจน์รักแท้กันอยู่เหรอ มันไม่ใช่เรื่องไง
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ คุณเองก็ทำให้ฉันไม่ไว้ใจไง
แค่ผมตอบแชทของคุณช้า นั่นก็แสดงว่าผมไม่รักคุณ ผมทำงานดึก ก็แสดงว่าผมไม่รักคุณ แล้ววันไหนเนี่ย ถ้าผมไม่บอกว่าคุณสวย นั่นก็แสดงว่าผมไม่รักคุณ มันเหมือนตอนที่ผมคบกับคุณอยู่เนี่ย เราเดินอยู่บนเชือกเส้นเดียวกัน ผมต้องคอยประคับประคอง ต้องคอยระวังอยู่ตลอดเวลา ขยับตัวนิดหน่อยก็ไม่ได้ เพราะกลัวว่าคุณจะตกลงไปทั้งๆที่ผมไม่ได้ตั้งใจ คุณทำทุกวิถีทาง เพื่อพิสูจน์ว่าผมยังรักคุณอยู่ไหม นั่นก็แสดงว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง และคนอย่างผม ไม่สามารถทนบททดสอบของคุณได้ตลอดเวลาหรอกนะจุ และสมมุตินะถ้าคุณอยากรู้ว่าโต๊ะตัวเนี้ย มันรับน้ำหนักคนได้กี่กิโลกรัม แล้วคุณเนี่ย ก็ขึ้นมายืนอยู่บนโต๊ะตัวนี้ แล้วคุณก็ค้นพบว่าอ้าวโต๊ะตัวเนี้ย มันรับน้ำหนักได้จริงๆสักพักหนึ่ง คุณก็ไปเรียกญาติของคุณมาไปเรียกครอบครัวของคุณมา เพื่อขึ้นมายืนอยู่บนโต๊ะตัวเนี้ย และพอมาวันหนึ่ง ขาโต๊ะตัวเนี้ยมันก็หักลงไป คุณก็เรียกครอบครัวของคุณมาเรียกญาติๆของคุณมาอีก ก็มาบอกว่าไอ้โต๊ะตัวเนี้ย มันห่วย และไว้ใจไม่ได้
แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณเองต่างหากที่เข้าใจฉันไม่มากพอ
แต่เวลาคุณต้องการอะไร คุณไม่ยอมบอกผมตรงๆไง แล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณต้องให้ผม เป็นฝ่ายถามคุณอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่บอกผม ผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณคิด แล้วต้องการอะไรอยู่ แต่บางครั้งผมก็คิดนะ ว่าผมเป็นคนที่ไร้ความสามารถ ผมไม่สามารถเดาใจคุณได้เลย แต่เกมทายใจแบบเนี้ย ผมเล่นกับคุณไม่ได้
ก็การที่ฉันทำแบบนี้ก็เพราะว่าฉันอยากได้รับความรู้สึกที่ดีจากคุณไง
ความรักของคนเราเนี่ย คนก็จะนำเงินไปฝากกับธนาคารนั้น ถ้าธนาคารทำในสิ่งที่ถูกต้อง คนก็จะฝากเงินไว้ในนั้น แต่ถ้าธนาคารไหน ไม่มีเหตุผล ทำในสิ่งที่ผิด คนก็จะมาถอนเงินคืน แต่คนอย่างคุณมันไม่เข้าใจไงมันไม่มีเหตุผล ทำอะไรอ่ะก็หวังแค่ผมจะรักคุณคนเดียวแล้วคุณจะได้ไปอวดเพื่อนของคุณไง ว่าคนอย่างผม เอาใจคุณ
นายคะ ฉันขอโทษนะฉันผิดเองอ่ะฉันมันตาบอดฉันมาไร้เดียงสาเองแหละ คุณให้โอกาสฉันสักครั้งได้ไหม
ไม่ คุณไม่ได้ผิด ผมต่างหากที่เป็นคนผิด ผมมันตาบอด ผมมันไร้เดียงสา และผมผิด ที่ไม่ได้รู้จักกับฝน ก่อนหน้าคุณ ผมจำได้นะคุณบอกกับผมเสมอ ว่าคุณอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้ และตอนนั้น ผมไม่มีปัญญาซื้อให้กับคุณ คุณก็บอกกับผมว่าผมเป็นคนที่ไร้ค่า ผมมันไม่มีประโยชน์ แต่วันนี้ ผมมีปัญญาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ซื้อให้กับคุณ เพราะคนอย่างคุณ มันไม่คู่ควร ฝน สุขสันต์วันเกิดนะครับที่รัก ของขวัญวันเกิดชิ้นเนี้ย ผมตั้งใจมาให้คุณเลยนะ กระเป๋าใบเนี้ย เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมแท้เลยนะ ผมเลือกตั้งนานเนี่ย แล้วผมก็ ตั้งใจจะให้คุณด้วย
ฉันก็มีของขวัญให้คุณด้วยนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในรถอะคุณ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ
ไม่เป็นไรหรอกฝน ถึงยังไงเราสองคนก็กลับบ้านพร้อมกันอยู่แล้ว เวลาผมซื้อของอะไรให้กับคุณ คุณเคยซื้อกลับให้กับผมไหม นี่ตอนนี้คุณเห็นความแตกต่างหรือยังอะ
ก็ ที่ฉันเคยบอกเลิกคุณอ่ะก็เพราะว่าฉันอยากทดสอบคุณไง
นี่จุ นี่คุณขู่เลิกกับผมอะ เพราะว่าคุณรู้ ว่าไม่เกิน3 วันอะ ผมต้องตามไปขอคืนดีกับคุณเหมือนเดิม คุณคิดว่าคุณสนุก แล้วคุณก็เชื่อว่าคนที่รักกันน่ะเขาไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอน คุณคิดว่าคุณยิ่งทำแบบนั้นมากขึ้นเท่าไหร่ ผมก็จะยิ่งรักคุณมากขึ้นเท่านั้น ผมยอมรับนะ ว่าผมเสียใจ ในวันที่ผมจะต้องสูญเสียคุณไป แต่สักวันหนึ่งถ้าผมรู้สึกเหนื่อย แล้วก็เบื่อกับพฤติกรรมของคุณเนี่ย ผมจะออกไปจากชีวิตของคุณเอง
ไหนคะ ฉันขอโทษคุณนะ ฉันผิดเองอ่ะฉันผิดไปแล้วจริงๆแล้วตอนนี้ฉันก็เพิ่งคิดได้แล้วก็ได้รู้ว่าเมื่อก่อนอ่ะ คุณคอยไปซื้ออาหารเช้าให้ฉันทุกวันแล้วก็ไปร้านที่ฉันชอบซึ่งมันไกลมากๆคุณปฏิบัติต่อฉันดีจริงๆค่ะ
<laughs> มันสายไปแล้ว แล้วคนอย่างผมเนี่ย ผมเป็นคนที่เจ็บแล้วจำ บนโลกใบนี้ มีอะไรให้คุณทำอีกเยอะเลยนะจู คุณจะไปที่ไหนไปทำอะไรก็เชิญ คุณอยากเลิกกับผมมากไม่ใช่เหรอ ผมก็เลิกกับคุณแล้วไง คุณพอใจหรือยัง พอกันทีนะ ขอให้โชคดี จู ฝน เราไปกันเถอะ